สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมเรากลับมาพูดถึงเรื่องราว tie-in สุดท้ายของ Original Sin ที่เราจะทำกันนั่นเองครับ โดยเรื่องราวในวันนี้นะครับผมก็คือเรื่องราวของไอ้หนุ่มแมงมุมสไปเดอร์แมนนั่นเอง โดยเรื่องราวความลับที่ถูกเปิดเผยออกมานะครับผมในก่อนที่เราจะเริ่มเรื่องราวเนี่ยเราจะขอใบ้ให้ก่อนนะครับว่าเรื่องราวนี้นั้นจะเปิดเผยความลับอันแสนยิ่งใหญ่ ซึ่งมันจะนำพาไปสู่เหตุการณ์อันแสนยิ่งใหญ่ของโลกแมงมุมนั่นเองครับผมโดยเรื่องราวนี้นะครับเราจะบอกให้ฟังกันคร่าวๆก่อนที่จะไปเริ่มรับฟังเนี่ยว่าในตอนนี้สไปเดอร์แมนที่เรารู้จักนะครับผมไม่ใช่คนจนอีกต่อไปแล้ว ในตอนนี้สไปเดอร์แมนเป็นคนรวยนะครับเป็นเจ้าของบริษัทปาร์เกอร์โดยเป็นฝีมือของด็อกเตอร์ออคโตปุสที่เคยมาอยู่ในร่างของสไปเดอร์แมนนั่นเองนะครับและนี่คือสิ่งที่ท่านผู้ชมต้องรู้นั่นเอง ในตอนนี้นะครับผมก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันเนี่ยเราจะขอเตือนท่านผู้ชมก่อนนะครับให้ท่านผู้ชมนั้นกดกลับไปดูเหตุการณ์ Original Sin เวอร์ชันเต็มกันก่อนครับผมท่านผู้ชมนั้นจะได้รู้เรื่องนะครับว่าไอ้ตัวนี้มันมายังไงทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้ได้ ให้เวลากดกลับไปดู สาม สอง หนึ่ง และในตอนนี้นะครับเราถือว่าท่านผู้ชมทุกคนนั้นได้รู้เรื่องราวกันมาหมดแล้ว และในตอนนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เรามาเริ่มรับชมเหตุการณ์ Spider-Man Original Sin กันเลยดีกว่าครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับผมในตอนนี้ปีเตอร์พาร์เกอร์นั้นได้เป็นเจ้าของบริษัทแล้ว ซึ่งดูเหมือนว่าเขาก็พยายามช่วยคนอื่นนะครับผม โดยเขาต้องการช่วยคนที่มีพลังวิเศษเนี่ยแต่พวกเขาไม่ต้องการ พวกเขาคิดว่าพลังวิเศษของพวกเขานั้นคือคำสาป ซึ่งปีเตอร์พาร์เกอร์ของเรานั้นก็ทุ่มงบประมาณในการช่วยคนพวกนี้นะครับผมในการถอนพลังของพวกเขาออก ซึ่งในตอนนี้เองปีเตอร์พาร์เกอร์นั้นก็กำลังพยายามลดพลังของอิเล็กโตอยู่นะครับผม เพราะว่าพลังของอิเล็กโตเนี่ยมันมีมากเกินไปนะครับมันเพิ่มขึ้นสูงเกินไป ไม่มีใครควบคุมพลังไฟฟ้ามากขนาดนี้ได้ ซึ่งอิเล็กโตเองนั้นก็ไม่มีเพื่อนนะครับผมเพราะเหล่าวายร้ายนั้นก็ไม่กล้าเข้าใกล้เช่นกัน ซึ่งด้วยเหตุนี้เองปีเตอร์พาร์เกอร์นั้นเลยใช้เทคโนโลยีของเขาเนี่ยเข้ามาช่วยอิเล็กโตเอาไว้ ซึ่งในตอนนี้เองนะครับผมในตอนที่ปีเตอร์พาร์เกอร์นั้นกำลังทดลองอยู่นี้เอง ก็ได้มีสัญญาณเตือนขอความช่วยเหลือจากอเวนเจอร์เข้ามา นี่เป็นสัญญาณเตือนระดับสูงปีเตอร์พาร์เกอร์นั้นต้องรีบไปช่วยทีมอเวนเจอร์ในทันที ซึ่งในช่วงอึดใจต่อมานี้เองเนี่ยปีเตอร์พาร์เกอร์ก็ได้ใส่ชุดสไปเดอร์แมนและออกไปช่วยโลกในทันที ซึ่งเหตุการณ์ในตอนนี้นะครับผมก็เป็นเหตุการณ์ช่วงเดียวกับที่ The Mindless One นั้นกำลังบุกโจมตีนิวยอร์กอยู่ ซึ่งในตอนที่เหล่าฮีโร่นั้นไปล้อมจับ The Orb นี่เองนะครับผม The Orb นั้นก็ได้โผล่ออกมาและนำดวงตาของ The Watcher ออกมา ซึ่ง The Orb นั้นก็ได้พูดว่าดวงตานี้นะมันคือระเบิด จากนั้นนะครับผม The Orb นั้นก็ระเบิดดวงตาของ The Watcher ออกมา ซึ่งดวงตานั้นนะครับผมมันได้โชว์ความลับให้เหล่าฮีโร่เห็น ความลับที่ไม่ควรได้รู้ ความลับที่ The Watcher เห็นและปิดบังเอาไว้ และดูเหมือนว่าปีเตอร์พาร์เกอร์ของเรานั้นก็จะเห็นเช่นกันนะครับผมถึงสิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่เป็นความลับมาตลอด ในวันที่ปีเตอร์พาร์เกอร์นั้นถูกแมงมุมกัดนี้เองนะครับผมเขาไม่ใช่คนเดียวที่เป็นคนที่ถูกแมงมุมกัด ยังมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ถูกแมงมุมกัดโดยแมงมุมตัวเดียวกับเขา และดูเหมือนว่าเธอคนนี้ก็จะมีพลังเช่นเดียวกับเขาเช่นกัน ซึ่งปีเตอร์พาร์เกอร์นั้นก็เห็นถึงข้อมูลทั้งหมดนะครับผม ข้อมูลว่าเธอไปไหนถูกขังไว้ที่ไหน ซึ่งดูเหมือนว่าสิ่งที่ปีเตอร์เห็นนี่เอง เด็กหญิงคนนี้จะถูกขังเอาไว้ในห้องแห่งหนึ่ง และดูเหมือนว่าปีเตอร์นั้นจะเห็นถึงสถานที่อย่างชัดเจน ซึ่งเมื่อปีเตอร์ได้รู้เรื่องราวดังนี้นะครับผม เขาก็รีบเดินทางออกมาจากสมรภูมิรบในทันที ปีเตอร์นั้นได้มุ่งหน้าไปตามนิมิตของเขา ซึ่งปีเตอร์นั้นก็เดินทางมาพบกับตึกร้างตึกหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนว่าจะมีห้องบางห้องที่เก็บใครบางคนอยู่ และนี่ก็คือห้องที่เก็บเธอคนนี้เอาไว้ ซึ่งปีเตอร์นั้นก็รีบมุ่งหน้าเข้าไปช่วยเธอในทันที สวัสดีซินดี้มูน ฉันมาช่วยเธอแล้ว ไม่ไม่ไม่ เธอช่วยฉันไม่ได้นะ เธอต้องปล่อยให้ฉันอยู่ในนี้ ถ้าเธอช่วยฉันแล้วก็ ถ้าเธอเปิดประตูนี่ออกมา มอรันนั้นจะรู้ว่าฉันอยู่ที่นี่ แล้วมันจะมาตามล่าฉัน แต่ดูเหมือนว่าปีเตอร์นั้นจะไม่ฟังคำเตือนนะครับผม ปีเตอร์นั้นไม่สนใจและรีบเปิดประตูออกมาในทันที นี่ นี่เธอเปิดประตูออกมาทำไมล่ะ เธอไม่รู้หรอกว่าเธอทำอะไรลงไป มอรันจะมาฆ่าพวกเราทุกคน มอรันจะมาดูดกลืนพลังชีวิตพวกเรา นาย นายรู้ไหมนายเพิ่งทำอะไรลงไป มอรันจะมาฆ่าคนแบบเราทุกคนยังไงล่ะ ไม่หรอกฟังฉันก่อน ฟังฉันก่อนสิ มอรันน่ะได้จากไปตลอดกาลแล้ว มอรันตายไปแล้วซินดี้ ฮะ นายพูดอะไรของนายน่ะ มอรันตายไปแล้วจริงๆงั้นเหรอ ก็ใช่นะสิ ฉันสัญญาด้วยหัวใจของฉันเลย ฉันจัดการมันไปแล้ว เออ ถ้ามอรันตายแล้วแล้วก็ งั้นฉันก็เป็นอิสระแล้วล่ะสิ ฉันเป็นอิสระแล้วอย่างนั้นเหรอ ก็ใช่นะสิ เธอจะไปไหนก็ได้แล้ว ฉันมาปลดปล่อยเธอ ในตอนนี้โลกทั้งโลกเป็นอิสระพร้อมให้เธอไปแล้ว งั้นเหรอ งั้นฉันจะออกไปข้างนอก ฉันจะออกไปเห็นท้องฟ้า ฉันจะออกไปเห็นก้อนเมฆ ฉันจะออกไปเห็นดวงอาทิตย์ ฉันจะออกไปมีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีนิวยอร์ก ฉันจะได้กลับไปหาเธออีกครั้งหนึ่งแล้ว เออ เดี๋ยวก่อนสิ คือเธอมีพลังซูเปอร์ฮีโร่นะ ถ้าเธอจะเป็นฮีโร่เนี่ย บางทีฉันคิดว่าเธอควรจะแบบหาหน้ากากมาปกปิดตัวตนของเธอ เออ เออ หน้ากากฮีโร่อย่างนั้นเหรอ ชุดฮีโร่อย่างนั้นเหรอ โอเคก็ได้ และในตอนนี้นะครับผมซินดี้นะก็ใช้ใยแมงมุมของเธอเนี่ยพันสร้างชุดของตัวเองขึ้นมา และนับจากนั้นนะครับผมเธอก็ได้เรียกตัวเองว่าซิล จากนั้นเธอก็ได้ออกมาดูนครนิวยอร์กในทันที ฉันเกือบลืมไปแล้วนะเนี่ยว่าเมืองที่แสนใหญ่อย่างนี้เป็นยังไง หลังจากที่ซิลถูกกัดเนี่ยครับผมเธอก็ถูกเก็บขังไว้ในห้องมาตลอด ซึ่งในตอนนี้เองนะครับเมื่อเธอเป็นอิสระแล้วเนี่ย เธอก็ดีใจมากๆและก็ดีกระดาสุดๆ เธอนั้นออกไปสำรวจเมืองอย่างไม่หยุดยั้ง และด้วยความเร็วของเธอนี้เอง แม้แต่ปีเตอร์พาร์เกอร์นั้นยังแทบตามเธอไม่ทัน ในเวลาเดียวกันนี้เองนะครับ เหตุการณ์นั้นตัดกลับมาที่บริษัทของปีเตอร์บ้าง ดูเหมือนว่าในตอนนี้นะครับผมแบล็คแคทนั้นจะมีความแค้นกับปีเตอร์เป็นการส่วนตัวอย่างสุดๆเลย ในตอนที่ด็อกเตอร์ออกโตปัสอยู่ในร่างของปีเตอร์เนี่ยด็อกเตอร์ออกโตปัสนั้นได้ทำการดูถูกแบล็คแคทเอาไว้อย่างแรง ซึ่งความแค้นนี้นะครับผมก็เก็บอยู่ในใจแบล็คแคทมาตลอด และในตอนนี้มันก็คงถึงเวลาที่เธอจะกลับมาล้างแค้นแล้ว ในตอนนี้จะไม่มีใครได้มาล้อฉันอีกไอ้พวกวายร้ายชั้นต่ำพวกนั้นมันจะไม่มาดูถูกฉันอีกและในช่วงอึดใจต่อมานี้เองนะครับผมแบ็คแคทนั้นก็ได้รีบบุกเข้ามาในบริษัทของปีเตอร์ในทันทีเหตุการณ์นั้นตัดกลับไปที่ฝั่งของปีเตอร์บ้างนะครับดูเหมือนว่าปีเตอร์พาร์เกอร์ของเรานั้นจะใช้เวลาไล่ตามซินดี้อยู่นานซึ่งซินดี้ที่กระดีกระดากับโลกที่เธอเพิ่งเจอสุดๆเนี่ยก็รีบมุ่งหน้ามาอย่างรวดเร็วนะครับผมและดูเหมือนว่าสถานที่แรกที่เธอมานี่เองก็คือบ้านของเธอนะครับแต่ดูเหมือนว่าในตอนที่เธอมาที่บ้านของเธอเนี่ยเธอจะไม่พบกับครอบครัวเธอแล้วเออซินดี้นี่คือที่ไหนน่ะบ้านของฉันยังไงล่ะแต่ทว่าทำไมกันล่ะทำไมคนที่อยู่ในนั้นไม่ใช่ครอบครัวของฉันครอบครัวของฉันได้จากไปแล้วอย่างนั้นหรอหรือว่าพวกเขาย้ายหนีไปที่ไหนฉันจะทำยังไงดีล่ะฉันไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าครอบครัวของฉันอยู่ที่ไหนตอนนี้หรือแม้แต่ว่าครอบครัวของฉันยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าฉันจะทำยังไงดีฉันจะทำยังไงบางทีไอการกัดของแมงมุมเนี่ยเนี่ยมันได้เปลี่ยนชีวิตของฉันไปตลอดกาลและในตอนนี้มันก็ทำให้ครอบครัวของฉันน่ะครอบครัวของฉันไม่ต้องห่วงหรอกนะซินดี้ถ้าครอบครัวของเธอยังอยู่ข้างนอกนั่นน่ะเดี๋ยวฉันจะช่วยหาให้เองฉันสัญญาฉันจะช่วยตามตัวครอบครัวของเธอให้ไม่หรอกปีเตอร์นายไม่เข้าใจสิ่งที่ฉันพูดฉันต้องรู้ให้ได้ว่าฉันถูกกักขังในห้องนั้นมานานขนาดไหนทำไมกันล่ะซินดี้มันเกิดอะไรขึ้นบางทีมอรันอาจจะฆ่าพวกเขาไปแล้วก็ได้ยังไงล่ะปีเตอร์นายบอกฉันมาสิมอรันตายไปเมื่อไหร่ห้าปีก่อนสิบปีก่อนหรือว่าตอนไหนกันล่ะมอรันตายไปตั้งแต่เมื่อไหร่เออคือมันก็ซับซ้อนและยุ่งยากอยู่นะคือในครั้งแรกเนี่ยฉันก็ลากเขามาเดี๋ยวก่อนนะครั้งแรกอย่างนั้นเหรอมันหมายความว่ายังไงกันครั้งแรกก็คือฉันจัดการเขามาหลายครั้งแล้วนะฉันจัดการเขาไปทั้งหมดสองครั้งละมั้งเดี๋ยวก่อนนะสองครั้งอย่างนั้นเหรอนั่นก็แปลว่ามอรันสามารถกลับมาจัดการพวกเราได้อย่างนั้นสิไม่แน่บางทีนะตอนนี้มอรันอาจจะกลับมาแล้วก็ได้ทำไมนายทำแบบนี้ล่ะนายกล้าดียังไงถึงมาทำแบบนี้ฟังนะปีเตอร์ฉันยอมเสียสละทุกอย่างเสียสละชีวิตของฉันเพื่อปกป้องคนแบบพวกนายเอาไว้แต่ทำไมกันล่ะในตอนนี้การเสียสละของฉันมันไร้ค่าไปแล้วในตอนนี้มอรันอาจจะรู้แล้วก็ได้ว่าฉันกลับมาแล้วในตอนนี้นะครับผมมนุษย์แมงมุมทั้งสองคนนั้นได้เข้าต่อสู้กันดูเหมือนว่าพวกเขานั้นจะคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วซึ่งในตอนที่ซิลนั้นลากสไปเดอร์แมนเข้ามาต่อสู้นี้เองนะครับผมดูเหมือนว่ามันจะมีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นในตอนนี้พวกเราทุกคนกำลังตกอยู่ในอันตรายนายเข้าใจไหมนายรู้สึกถึงมันได้ไหมและในตอนที่ร่างของทั้งสองคนนี้ใกล้กันนี่เองนะครับผมดูเหมือนว่าบางสิ่งบางอย่างก็จะเกิดขึ้น Spider Sense ของทั้งสองคนนั้นได้ตอบสนองต่อกันและกันนี่คือความรู้สึกที่ฉันไม่เคยรู้สึกมาก่อนการไหลเวียนของเลือดในร่างกายฉันทุกๆอย่างกำลังเปลี่ยนไปหัวใจที่เต้นผ่าวนี้และในตอนนี้เองนะครับผมมันก็คือเวลาของทั้งสองคนแล้วดูเหมือนว่าในตอนนี้นะครับผมปีเตอร์พาร์เกอร์นั้นแทนที่จะสู้กับซินดี้นี่เองเขากลับเข้าโถไปจูบซินดี้นั่นเองนะครับผมนี่มันอะไรกันล่ะเรื่องราวมันเกิดขึ้นแบบนี้ได้ยังไงกันทั้งสองคนไม่เคยรู้จักอะไรกันเลยทั้งสองคนเพิ่งจะมารู้จักกันแท้ๆแต่ทว่าทำไมกันล่ะเมื่อกี้ยังจะสู้กันอยู่เลยทำไมตอนนี้ทั้งสองคนกลับมารักกันได้ เรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงต่อไปติดตามได้ในตอนหน้านะครับผมต้องบอกเลยว่าเรื่องราวนี้นะครับมันมีลับลมคมในมากๆกว่าเรื่องราวจาก Original Sin เรื่องอื่นๆ ซึ่งเราจะขอบอกกันเลยนะครับผมว่าเรื่องราวนี้นั้นเจ๋งมากๆ และมันจะนำท่านผู้ชมไปสู่อีเวนต์สุดยิ่งใหญ่นะครับซึ่งอีเวนต์นั้นก็คงเป็นอีเวนต์ที่ท่านผู้ชมรู้กันอยู่แล้วล่ะแต่เราจะขออุบไว้ก่อนก็แล้วกัน หากใครยังไม่รู้เนี่ยก็รอติดตามกันได้นะครับและในตอนนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว หากท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหน หรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็บอกกันมาได้เลย ในวันนี้ก็ผมคงต้องขอลาไปก่อน หากท่านผู้ชมนั้นอยากกด Subscribe ให้เราหรือว่าอยากไปบอกเพื่อนต่อก็ขอบคุณมากนะครับผม อย่าลืมกดแชร์คลิปให้เราด้วยก็จะเป็นสิ่งดีมาก ซึ่งหากท่านผู้ชมแชร์คลิปเนี่ยเราก็จะมีรางวัลให้ท่านผู้ชมด้วยนะครับ โดยรางวัลก็คือของรางวัลจากดิสนีย์แลนด์นั่นเองนะครับผม รับประกันว่าเป็นของแท้แน่นอนซื้อมากับมือนะครับ โดยเราจะแจกกันบ่อยๆนะครับผม แจกกันทีหนึ่งก็ สิบ ชิ้นนะนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ได้นะครับ โอกาสได้มีเยอะอยู่แล้ว และในตอนนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน ขอให้มีความสุขกับการดู Comic World นะครับ สวัสดีครับ